ติ๋มไม่ใช่คุณติ๋ม
สวัสดีค่ะ
เออไปไป
ฮอดงานแล้วค่ะ
แม่
ไป
ไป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  เออเออ
เบิ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเบิ่ง
เออ
ผู้ใด
ไปห้าบริไปหาเต้น แล้วพี่น้อง
ไปหาเต้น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 ก่อน
เอาไปหาเต้น ไป
ไปหาเต้นบ่แม่นเต้นนี่เต้นเฮาแหม
<laughs> อำกันดีแท้ๆแม่กับลูก
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
แม่เพลงโปรด
ประชุมนะวันเนี้ย
แม่
ใครไม่ใครไม่มาหักห้าร้อยค่ะ
เนี่ยเพลงที่แม่เต้นกับอัน เต้นกับฮักแพงที่เต้นตัวเนี่ยอุ้ยรถแล้ว รถรถหลบมาทางนี้หลบมาทางนี้หน่อย
เพลงใดนี่
เอา
หลบไปด้วย
เขาหลบเพื่อนเพื่อนเราไปพูน
เออไปไปเฮ้ย อืมอืมหมุน ไป ไปไป หัวหัวเห็นหัวมา
<laughs>
พ่อโจมาแล้ว
นี่ไงรถตู้
เอาทายที่มอเตอร์ไซค์อยู่เอาทายที่มอเตอร์ไซค์ไหม
นี่ค่ะ
เอาไปด้วยเอาไปด้วยแม่
นี่นะ เออเอาไหมเอาไหมพร้อมกันพร้อมกันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เออไป
ทั้งแม่ทั้งลูก มันแม่กับลูกเลยพี่น้องนะ
แม่พาลูกกันเลย
อัน ว่าแม่นอันเอียงก็ ใหญ่กับน้อง
เออ หุ่นพอกัน
เออ
เออเนี่ยเนี่ย
ไปเจ้ายางก่อนเลย
ไม่ใช่มือ เก้าแม่
พ่อสนอยังใส่น้อง
แต่ยังบ่โสด
พ่อ พ่อสน
แล้วย้อนหรือเปล่า
บ่หนูเห็นอันกระจกแง้มไว้
พูดกูเรียนแล้วลูกพูดอยู่ข้างรถลูกถ่ายรถบรรทุก
บอเดี๋ยวมันกินพี่ อืม เขาเต้นผิด เขาเต้นผิด
ไปไหนกันมาต่อด่ากันคือแมงเมาแท้
สวัสดีนะคะ ฮะ
มาต่อด่ากันคือแมงเมาแท้
<laughs>
หายางเบิงก่อนหายางเล่นก่อน
ค่ะ นี่เต้นไปหาพ่อกันไป
แจกน้ำนะครับเอาน้ำก่อน
บัดดีพ่อ
โทษได้ไหม
จ้า บัดดีค่ะ
เป็นก้อนนอนใช่ละ
ไป
มันก็ไม่
ฮะ ไปนอนไหน
นอน
อยู่ไสล่ะ
พ่อสนไปส่งใส่รีสอร์ทแล้วก็
รีสอร์ท
เออ
พอดีมีทีมงานพักอยู่หันหลายพ่อสนเลยบอกว่าขอติดรถเพิ่นมาก็ได้
ออร่าออร่ากำลังมา
จ้า
ออร่ากำลังมา มือมือแรกไม่ได้เป็นแบบนี้ไม่ได้เป็นผิวแบบนี้เลย ไม่ได้เป็นหน้าต่างสิเลย ซื้อมือออร่ากำลังมาแล้ว
จ้า
หนูน้อยเมืองลอยเปิดเอออีกอย่างน้อย อีกจะน้อย เว้ยเอฟซีหุ่มซี่หอมเหมือนแห้งคักว่านี่แล้ว แต่ในนี้พี่น้องก็ให้การตอบรับอย่างอบอุ่นดีใจนะไม่แง่แหม่มอยู่
จ้า
กำลังดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆลูกสร้างตัวตนสร้างโปรไฟล์ของเจ้าของหลายๆ
ค่ะ
อ่าเอาเดี๋ยวใบพระใบเจ้า
จ้า
ครับเอาเมติมไปมาเงี้ย
ย่างไปทะเลเดบอเต้นอยู่เนี่ย ไป นี่ เหียบเต้นแล้วหวัดดีจ้า โอ้ยยกซอยใหญ่แน่ลูก
อ๋อมาเป็นยัง ชินแล้วแม่
โอ้ย เราคือโอ้ย เราคือเก่งแถบพุ่นน่ะ เดี๋ยว จะไหว้พระ เดี๋ยวแม่ก็จะไปขนของใส่รถตู้กันนะ
โอเคค่ะ เอาทายกันแล้ววันนี้แม่
จะบาดกันอ่ะ
เอ้ยสวัสดีค่ะ
มีแต่ยูทูบเบอร์ตอนนี้
สวัสดีค่ะ
แม่แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีแต่ยูทูบเบอร์ไทยกันเองแม่นบ่
ทายกันเองค่ะเดี๋ยวนี้ทายกันเอง
เอาท่านั่นเอาท่านั่นเอาท่ามอไซค์
ทำมาไทยแม่แม่เอาไหมไหม
มันเนี่ย
เอาเอา
บ่บ่เพียงอันนั้นว่ะเพียงอิหยังก่อน
จากโปจีมาหนึ่งจากรอมันทา
โอ้โอ้
ตอน ตอนตอนตอนขี่มอไซค์ยังไงก่อนสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้ย แม่เต็มเต็น
อ่าโทษโทษโทษหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เออเนี่ยเนี่ย โอ้ยแต่เป็นพ่อก่อนเจนี่ อันไหนก็จ้า
มาแม่มาไทยแม่
มาแม่มาเป็นยูทูบเบอร์นำกันมามา
เหนียวกับหอดงานแล้วค่ะ
เอาเลย
อ่ะเอาก่อนนั่นเอาก่อนนั่น
เอาก่อนได้ไหม
มาเทียนก่อนนั้นก่อนแป๊บหนึ่ง มาเอากล้องมาแม่จับให้
อาจิพากันเฮ็ดจังใดบัดนี้
โอ้โอ้มือบังมือโอ้ยบัง
โอ้โอ้โอ้
โอ้
เออจะเออ
เออ
มือบัง
ครอบครัววุ่นวายอันแสนน่ารักแม่นบัดนี้
เอาก่อนนั้น ก่อนก่อน ก่อนไหนก่อนที่แม่เทียนให้
อะไรค่ะ
ลงม่วนลงม่วน
แววแต่เสียงไอซีโซ ฝากลม
เออนั่น
แววแต่เสียงไอซีโซฝากลมอยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตา
มันจะมี อีกท่อนหนึ่ง ยังก็ มันจะมีหมองลิ้นจังซี่ล่ะ มองขึ้นมองลง คนคอยท่าเขาลงมนต์ได้พี่เอาเกี่ยวขะดอดูเกี่ยวขะดอ ความรักเราคงมาตอนลมหนาวอ่ะ
ความ ความรักเราคมเมื่อตอนลมหนาว มองเห็นข้าวเบาสุกเหลืองสีทอง อายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง อายเคยให้สัญญาจะมา
อายเคยให้สัญญา
อายเคยให้สัญญา
จะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง
เนี่ยหนูเป็นแปลงเลยป่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวนั่นหนูเป็นแปลงเลยป่ะเนี่ยค่ะหนูไม่ได้ลองดู
เออ เออเออขี้เก่า อันนี้มันเป็นดาวไกลหน่อยมันบ่
หนูแปลงแล้วหนูจำก็ได้นะ
อายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าว
นั่นแม่หนูก็ได้
จะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง
จะมา
อายเคยคันคันแม่นขี้แม่อายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง
จะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง
ก่อนเดือนสิบสอง ลมลงคอยจ้องมองทาง
ทำไมแม่หนู อายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง จะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง
ก่อนเดือนสิบสอง ลมล่องคอยจ้องมองทาง ใครเขาคงแค้นมีแฟนสุขสม ท่ามกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่ดอกฟ้าอยากรู้ใจคนเสียจังเป็นยัง บ่จำสัญญา สัญญาอยู่หน้าปีนั้น สัญญาอยู่หน้าปีนั้นเฮาคุยกันอยู่ข้างบนหัว
โอ้ยคัดลูกก่อยเลยเนาะ แมงวัน
โอ้
คนเหนือหอมคนเหนือหอมเอาไหมเอาไหมเอาเอาไหมตักใจ
มันต้องเหม็นด้วยค่ะแมงวันจังตอบ
แน่
ไอ้สบาย
หอม
หอม
จอยจอยลงไฟขึ้นนำพอแต่ดำหน้าแล้ว
รถสองแถวพาอายไกลห่างบอกว่าไปหางานรับ รถสองแถวพาอายไกลห่าง
บอกว่าไปหางาน
บอกว่าไปหางานรับจ้าง
บอกว่าไปหางานรับจ้าง
เสร็จแล้วสิอวยคืนน้องมายืน
ซ้อมสอเกี่ยวเขาดอรออายกลางทงเกี่ยวเขาโฮมอายก็ยังบอกคง ลงจุยอยู่บนได้
เกี่ยวเขาห้อมอายก็ยังบอกคง
เกี่ยวเขาโฮมอายก็ยัง
ลงจุยอยู่บนได้ ลงจุยอยู่บนได้
คนลืม คมเขี้ยวบาดมือ เจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเรืองลาลอยหน้าลอยตา
พวกสาวเที่ยวบาร์
อายคงลืมสินอ สัญญาเข้าดอทิ้งคนรอ
ให้เสียงแตกลูก
สัญญาเข้าดอทิ้งคนรอสะอื้นผมเกี่ยวเข้าดอรออายพาใจกลับคืน แน่นอน
กลุ่มเกี่ยวข้าวดอดอ
อายพาใจกลับคืน
กลุ่มเกี่ยวข้าวดอดอ
อายพาใจกลับคืน ถ้ามีคนอื่นเชิญส่งข่าวมา
ฟังฟัง
ถ้ามีคนอื่น
มันจะเป็นบ้าอยู่นะลูก
ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้สั้นนิดเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เขามีประชุมเจ้าหน้าที่บายพาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ